สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของการนวด ซึ่งนักวิ่งบ้านเรานะครับหลายๆคน จะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ หรือบางคนก็ยังไม่รู้ ว่าการนวดนั้นสำคัญมาก การนวดนะครับ สำหรับนักวิ่งอาชีพแล้วจะจัดถูกวางไว้ในโปรแกรมซ้อมทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ โดยเขาจะมีทีมงานนะครับ มีทีมนวด แต่อย่างบ้านเรานะครับ หรือนักวิ่งบ้านๆ นักวิ่งเพื่อสุขภาพ ก็คงไม่มีทีมแบบนั้น คงไม่มี หมอนวดนะครับ เพื่อมานวด จะทำได้ก็คือต้องไปที่ร้านนะครับ เพื่อให้เขานวดนะครับ แต่ เรามีอุปกรณ์นะครับ ที่ทำให้เราสามารถนวดได้ทุกวัน นวดได้ทุกสัปดาห์ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะ นั่นก็คือโฟมโรลเลอร์ ซึ่งโฟมโรลเลอร์เนี่ยใช้กันเป็นจำนวนมากนะครับ ในกลุ่มของนักกีฬา ไม่เว้นแม้กระทั่งนักวิ่งเอง โดยโฟมโรลเลอร์เนี่ย ก็จะช่วยในการของ 3 อย่างเลยที่สำคัญมากสำหรับนักกีฬา นั่นก็คือป้องกันนะครับ ป้องกันการบาดเจ็บ นะครับ ฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อไม่ให้ บาดเจ็บ แล้วก็พร้อมที่จะออกกำลังกายนะครับ และอันที่ 3 ก็คือรักษานะครับ รักษาอาการบาดเจ็บที่ยังค้างคาอยู่ที่อาจจะมีนิดหน่อยนะครับ หรือ เริ่มหนักมันก็จะช่วยรักษาได้ นะฮะ โดยการนวดเนี่ยนะฮะก็จะใช้วิธีการตามคลิปนะครับ ในแต่ละจุด เป็นการนวด คลึงนะครับ 10 ถึง 15 ครั้งนะครับ ใครตึงมากหน่อยนะครับ ก็ 20 ครั้งนะฮะ เปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆนะครับ เรียงจุดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆผ่อนคลายไปทีละจุด ทีละจุด ทีละจุด ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเรานั้น พร้อมที่จะใช้งานมากขึ้นนะฮะ โดยเจ้าตัวโฟมโรลเลอร์นี้นะครับ ก็จะหาซื้อได้นะครับ ตามร้านอุปกรณ์กีฬา หรือตามเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ทุกแอปเลย มีหมดนะครับ มีขาย ตั้งแต่ราคาหลักร้อยเลยนะครับ ไปจนถึงหลักพัน ก็จะมียังแยกชิ้นแล้วก็รวมชิ้น นะแบบที่ผมซื้อมานี่คือแบบหลักร้อยนะครับ แล้วก็จะมี 3 ชิ้น ส่วนบางรุ่นก็จะดีๆหน่อย หรือว่าแพงๆก็จะมีชิ้นเดียวก็มีนะ โดยไอ้ชิ้นใหญ่เนี่ยมันคือโลใหญ่ ก็จะนวดได้หลายจุดมากนะครับ ตั้งแต่ ข้อขาตั้งแต่ฝ่าเท้า คือเอามานวดได้หมดเลย ยาวไปยันหลังยันคอ ส่วนท่านวดก็จะมีนะครับ ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่ท่าตามคลิปเนี่ยคือท่าที่ผมถูกจัดเรียงมาแล้วนะครับ ว่ามันเพียงพอสำหรับตัวผมเอง เพียงพอสำหรับนักวิ่ง ในจุดที่ร่างกายเราใช้บ่อยๆนะครับ อันที่2ก็จะเป็นไม้นวดเนี่ยอย่างที่นวดอยู่เนี่ยครับก็คือมันจะนวดในจุดที่โลใหญ่เข้าถึงได้ยากนะครับ ก็จะนวด เพื่อคลายในจุดที่ มันค่อนข้างเข้าถึงลำบาก และชิ้นที่3เนี่ยมันจะเป็นลูกบอลครับ ซึ่งบางชุดจะเป็นมีตะปุ่มตะปุ่มนะครับแต่ชุดที่ผมซื้อเนี่ยจะเป็นลูกกลมๆซึ่งก็นวดฝ่าเท้าเพื่อ ป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟูอาการรองช้ำนะครับเป็นอาการยอดฮิตของนักวิ่งเพราะฉะนั้นใครเป็นอยู่นะครับสามารถหาเจ้าลูกบอลเนี่ยมานวดคลึงได้หรือถ้าซื้อมาแล้วมันไม่มีไอ้เจ้าลูกบอล นะ ก็ใช้วิธีการใช้นิ้วมือเราเนี่ยครับนวดเองนะครับ โดยเอานิ้วมือนะครับจรดที่กลางฝ่าเท้าและนวดขึ้นไล่ย้อนสอนกันนะครับ แบบนี้ ก็จะเป็นการคลาย ในส่วนของอาการรองช้ำนะฮะ นวดค่อยๆกดเบาๆนะครับไม่ต้องกดแบบแรงมาก ก็จะเป็น อาการเนี้ย คนเป็นกันเยอะ แล้วก็เป็นอาการที่ก็ทำให้เราเนี่ยวิ่งไม่สนุก ซึ่งก็สามารถผสมผสานนะครับไปกับน้ำมันมวยหรือครีมนวดร้อนต่างๆเพื่อให้มันเกิดผลต่อการนวดมากขึ้น ก็ได้ นะและคลิปนี้ก็เป็นคลิปของ การนวดด้วยโฟมโรลเลอร์นะครับสำหรับใครที่ นำไปใช้ได้ก็ยินดีนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ